สิ่งสำคัญที่ต้องเอาชนะคือใจตน คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางครั้งคนที่ทำให้เราทุกข์ที่สุดไม่ใช่คนอื่นเลย แต่คือตัวเราเอง เราต่อสู้กับคนมากมายในชีวิต ตั้งแต่เจ้านาย เพื่อนร่วมงาน คู่แข่ง ไปจนถึงโชคชะตา แต่สุดท้ายพอถึงตอนกลางคืน คนที่เรายังแพ้อยู่ทุกวัน คือใจตัวเอง บางวันเรารู้ว่าควรปล่อยวาง แต่กลับเก็บทุกเรื่องมาคิด บางวันเรารู้ว่าควรเงียบ แต่กลับพูดในสิ่งที่ทำร้ายคนอื่น และตัวเราเองไปพร้อมกัน มันน่าแปลกนะครับ เรามีเหตุผลมากพอที่จะเอาชนะใครก็ได้ในโลกนี้ แต่กลับไม่มีเหตุผลพอจะเอาชนะอารมณ์ของตัวเองในเสี้ยววินาทีหนึ่งได้เลย และสิ่งที่ทำร้ายเรามากที่สุด มันไม่ใช่คำพูดของใคร แต่มันคือเสียงในหัวของเราเองที่คอยบอกว่าเรายังไม่ดีพอ ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราใช้พลังทั้งหมดที่เคยเอาไปต่อสู้กับคนอื่น หันกลับมาใช้กับใจของเราเองแทน ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปแค่ไหน สวัสดีครับ นี่คือ Control Alt Retire ช่องที่จะพาคุณมากดปุ่ม Reset ใจ และมองชีวิตในมุมที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อน วันนี้ผมอยากชวนคุณมาฟังเรื่องหนึ่ง เรื่องของการชนะที่ยากที่สุด มันไม่ใช่การชนะศัตรู ไม่ใช่การชนะโชคชะตา แต่มันคือการชนะใจตนเอง ชัยชนะที่ไม่มีใครปรบมือให้ แต่จะเปลี่ยนคุณไปทั้งชีวิต เพราะเมื่อคุณชนะใจได้ ทุกอย่างที่เหลือ มันก็แค่เรื่องเล็ก และถ้าคุณฟังจนจบ ผมเชื่อว่าคุณจะได้เห็นว่าการเอาชนะใจตัวเองไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่เกินไปเลย มันแค่ต้องเริ่มตอนนี้ ผมเคยเชื่อว่าความสำเร็จวัดกันที่การเอาชนะคนอื่น แต่พอโตขึ้นถึงได้รู้ว่าเราชนะกี่ครั้งก็ไม่มีความหมายเลย ถ้ายังแพ้ใจตัวเองอยู่ เพราะเราทุกคนมีด้านมืดในใจ ความกลัว ความโกรธ ความอิจฉา สิ่งเหล่านี้ไม่เคยหายไปไหน มันแค่รอจังหวะตอนที่เราหลุดเท่านั้นเอง และทุกครั้งที่เราหลุด เราจะเห็นตัวตนอีกด้านที่เราไม่อยากยอมรับ ด้านที่พูดโดยไม่คิด ทำโดยไม่ยั้ง และทำร้ายคนที่เรารักที่สุด คนส่วนใหญ่พยายามหนีจากมัน พยายามปฏิเสธว่ามันไม่มีอยู่ แต่ความจริงคือ คุณไม่มีวันชนะศัตรูที่คุณไม่กล้ายอมรับว่ามีอยู่จริง การเอาชนะใจตนเองจึงเริ่มจากการกล้ามองเห็นมันก่อน ยอมรับว่าในตัวเรามีทั้งแสงและเงา และเราต้องเรียนรู้จะอยู่กับทั้งคู่ หลายคนคิดว่า ใจเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่ถ้ามันควบคุมไม่ได้จริง เราคงไม่สามารถหยุดร้องไห้ตอนอยู่ในที่สาธารณะได้หรอก แปลว่าเราควบคุมใจได้ เพียงแต่อาจจะยังไม่ฝึกมันมากพอ เพราะใจก็เหมือนกล้ามเนื้อครับ ยิ่งฝึกบ่อย มันก็ยิ่งแข็งแรง ยิ่งรู้ทันเร็ว มันก็ยิ่งนิ่งเร็ว สิ่งที่น่าสนใจคือ คนที่ดูสงบที่สุด ไม่ใช่คนที่ไม่มีอารมณ์ แต่คือคนที่มีอารมณ์เท่ากับเรา เพียงแต่เขารู้ทันมันเร็วกว่า และตรงนี้แหละครับ คือเส้นบางๆที่แบ่งระหว่างคนที่ชนะใจตัวเอง กับคนที่แพ้มันซ้ำๆ เพราะความต่างไม่ได้อยู่ที่ใครมีอารมณ์น้อยกว่า แต่มันอยู่ที่ใครตื่นรู้ก่อน เมื่อเรารู้ว่าโกรธ แล้วเลือกเงียบ รู้ว่าเศร้า แล้วเลือกพัก รู้ว่าอยากเถียง แต่เลือกนิ่ง ทุกครั้งแบบนั้น เรากำลังชนะใจตัวเองอยู่โดยไม่รู้ตัวเลย และทุกครั้งที่คุณทำได้ ใจคุณจะจำ มันจะเริ่มเชื่อว่าคุณคือคนที่มันไว้ใจได้ ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องฝืน เพียงแค่รู้ทัน และไม่ตามใจอารมณ์เท่านั้นเอง การชนะใจตนเองจึงไม่ใช่การทำให้ใจสงบตลอดเวลา แต่มันคือการกลับมาสงบ ให้เร็วขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่หลุดไป เหมือนนักมวยที่ล้ม แล้วลุกไวกว่าเดิมทุกครั้ง สุดท้ายเขาไม่ได้เก่งเพราะไม่เคยล้ม แต่เพราะเขารู้ว่าจะลุกยังไงทุกครั้งที่ล้มต่างหาก และใจของเราก็เช่นกัน เราฝึกมันได้ เหมือนที่เราฝึกเดิน ฝึกพูด ฝึกคิด เมื่อถึงวันนั้น คุณจะรู้ว่า ความสงบไม่ใช่ของคนที่ไม่เจอพายุ แต่มันเป็นของคนที่ยืนอยู่ในพายุ แล้วไม่ปล่อยให้ใจปลิวไปกับมัน และนั่นคือชัยชนะที่แท้จริง ชัยชนะที่ไม่มีใครแย่งคุณไปได้อีกเลย ชัยชนะที่เริ่มจากข้างใน และเปลี่ยนทุกอย่างข้างนอกโดยไม่ต้องพยายาม เพราะสุดท้ายแล้ว การชนะใจตนเอง คือรางวัลที่ไม่ต้องรอใครมาปรบมือให้ มันคือความนิ่งที่คุณรู้สึกได้เอง คือรอยยิ้มที่ไม่ต้องมีใครเห็น คือคืนที่คุณหลับได้โดยไม่ต้องพึ่งใคร และในวันที่คุณทำได้ คุณจะเข้าใจว่า ไม่มีอะไรยากไปกว่าการเอาชนะใจตนเอง แต่เมื่อทำได้ มันคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เพราะหลังจากนั้นคุณไม่ต้องต่อสู้กับใครอีกเลย คุณแค่ใช้ชีวิตด้วยใจที่มั่นคง สงบและเบา และทั้งหมดนี้คือก้าวแรกของการชนะที่แท้จริง การชนะที่ไม่หวั่นพ่าย การเอาชนะใจตนเอง เมื่อเราพ่ายแพ้ใจตนเอง บางคนมีทุกอย่างที่คนอื่นอิจฉา เงินเดือนดี บ้านหลังใหญ่ รถคันหรู แต่กลับรู้สึกว่างเปล่าในใจ เหมือนชนะโลกได้ทั้งใบ แต่แพ้ใจตัวเองทุกวัน เขาอาจพูดกับใครต่อใครว่า ผมโอเค แต่ในความเงียบ เขารู้ดีว่า ความสุขที่เคยมี มันค่อยๆหายไปทีละน้อย เพราะไม่มีความสำเร็จใดที่ยิ่งใหญ่พอ จะกลบเสียงในใจที่ยังไม่สงบได้เลย บางคนโกรธง่าย แล้วก็บอกตัวเองว่า มันเป็นนิสัย แต่จริงๆแล้ว มันคือการยอมแพ้ให้กับอารมณ์ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่รู้ตัว บางคนอิจฉาคนอื่น ทั้งที่ตัวเองก็มีดีมากมาย เพียงเพราะใจยังไม่เคยรู้จักคำว่า พอ ทุกครั้งที่เราโกรธ อิจฉา กลัว หรือหงุดหงิด เราอาจคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก แต่ความจริงแล้ว นั่นคือจุดเริ่มต้นของความพ่ายแพ้ภายใน มันไม่ใช่การแพ้แบบมีคนเห็น แต่เป็นการแพ้แบบเราเห็นเอง และมันกัดกินใจเราช้าๆทุกวัน ความพ่ายแพ้แบบนี้ไม่มีเสียงกลอง ไม่มีคู่แข่ง แต่มีผลลัพธ์ที่รุนแรงกว่า เพราะมันทำให้เราหลงคิดว่าเราโอเค ทั้งที่ไม่ใช่ เราหัวเราะในที่ทำงาน แต่รู้สึกว่างเปล่าในใจตอนอยู่คนเดียว เรายิ้มในรูปถ่าย แต่รู้ว่าภายในมันเหนื่อยล้าเกินจะอธิบาย และนี่แหละครับ คือสัญญาณของความพ่ายแพ้เงียบๆ ที่เกิดขึ้นในใจของคนที่ไม่เคยฝึกจะรู้เท่าทันมัน หลายครั้งเราบอกตัวเองว่า รู้นะว่าไม่ควรโกรธ แต่ความรู้แบบนั้นมันอยู่แค่ในหัว ไม่เคยลงมาถึงใจ เรารู้ว่าไม่ควรพูดแรงๆ แต่พออารมณ์มาก็พูดไปก่อนเสมอ เรารู้ว่าไม่ควรคิดลบ แต่พอเจอเรื่องจริงๆ ก็อดไม่ได้ที่จะเผลอคิดแบบเดิม เพราะความรู้กับความรู้สึกมันอยู่กันคนละชั้น เราคิดด้วยสมอง แต่แพ้ด้วยหัวใจ และใจเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากกว่าสมองหลายเท่า ต่อให้คุณรู้ทฤษฎีดีแค่ไหน ถ้าใจยังไม่ยอม ร่างกายของคุณก็จะทำในสิ่งเดิมๆอยู่ดี มันเลยกลายเป็นวงจรที่เราเรียกว่า รู้แต่ไม่เปลี่ยน เพราะเราไม่เคยลงไปฝึกในระดับรู้สึก เวลาคุณกำลังโมโห ลองสังเกตดู ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่คุณอยากฟังตอนนั้น เพราะใจมันถูกอารมณ์ยึดครองไปหมดแล้ว มันเหมือนมีใครอีกคนอยู่ในตัวเรา คนที่ไม่ฟังเหตุผล ไม่คิดถึงผลลัพธ์ และไม่สนว่าหลังจากนี้จะเสียอะไรไปบ้าง เขาคืออีกตัวเราที่ยังไม่รู้จักคำว่าชนะ และเราทุกคนล้วนมีเขาอยู่ในใจ แค่ต่างกันที่ว่า ใครจะรู้ทันเขาได้ก่อน บางคนใช้ทั้งชีวิตเพื่อเอาชนะคนอื่น แต่ไม่เคยชนะตัวตนแบบนี้ในใจตัวเองได้เลย และเมื่อคุณยังแพ้ข้างใน ชัยชนะข้างนอกทั้งหมดก็แค่ภาพลวงตา เราทำงานหนักเพราะอยากให้ใครสักคนยอมรับ แต่ลืมถามตัวเองว่า แล้วเรายอมรับตัวเองได้หรือยัง เราพยายามจะเอาชนะเพื่อให้คนอื่นเห็นคุณค่า แต่ลืมไปว่า ใจที่ไม่เคยสงบ ต่อให้ชนะกี่ครั้ง มันก็ไม่เคยรู้สึกพอ บางคนเหนื่อยจนร้องไห้ แต่พอเช้าก็ยังต้องใส่หน้ากากเดิมกลับไปสู้ต่อ ทั้งที่ข้างในอยากพัก อยากหายใจ อยากปล่อยวางบ้าง แต่ทำไม่ได้ เพราะแพ้สิ่งที่เรียกว่า ความกลัวจะไม่สมบูรณ์แบบ นี่แหละครับ รูปแบบใหม่ของความพ่ายแพ้ในยุคนี้ แพ้โดยไม่รู้ตัว แพ้โดยยังยิ้มอยู่ และแพ้โดยที่คนอื่นคิดว่าเรากำลังชนะ ความพ่ายแพ้แบบนี้แยบยลกว่าที่คิด เพราะมันไม่เจ็บทันที แต่มันกัดกินพลังชีวิตเราไปวันละนิด มันทำให้เราหงุดหงิดง่าย ขี้บ่น เหนื่อยกับคน เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับทุกอย่าง ทั้งที่ปัญหาจริงๆ อาจไม่ใช่สิ่งรอบตัวเลย แต่คือใจที่อ่อนแรง เพราะใจที่ไม่ถูกฝึกจะหวั่นไหวไปกับทุกเรื่อง โดนชมก็ลอย โดนด่าก็จม และสุดท้ายไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร พอแพ้บ่อยๆ เราจะเริ่มสร้างเหตุผลให้มัน เริ่มบอกว่าเราก็เป็นคนแบบนี้แหละ เพื่อหลบหนีความจริงที่ว่า เรายังไม่เคยชนะใจตัวเองเลย และนั่นคือช่วงอันตรายที่สุดของชีวิต เพราะเมื่อเราหยุดสู้กับใจตัวเองเมื่อใด มันจะกลืนเราไปทั้งคน แต่ข่าวดีคือ ทุกคนเริ่มต้นใหม่ได้ ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการกลับมารู้จักใจของตัวเองอีกครั้ง คุณไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชีวิตในวันเดียว แค่เริ่มเห็นตัวเองในตอนที่กำลังแพ้ ก็ถือว่าคุณเริ่มชนะแล้วครึ่งหนึ่ง เพราะแสงสว่างจะไม่เกิด ถ้าเราไม่กล้ามองดูความมืดในใจ และทุกครั้งที่คุณมองเห็นมันโดยไม่หนี คุณกำลังสร้างพลังใหม่ขึ้นมาในตัวเอง ความพ่ายแพ้ในใจจะไม่สามารถเอาชนะคุณได้อีก ถ้าคุณไม่ยอมเชื่อว่าคุณแพ้ เพราะสุดท้ายแล้ว เราจะไม่มีวันชนะอะไรได้เลย จนกว่าเราจะหันกลับมาหยุดหนี และเริ่มชนะใจตนเองจริง ๆ
เครื่องมือและการฝึกใจในการเอาชนะตนเอง คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า บางครั้งเราไม่ได้อยากโกรธ แต่โกรธไปแล้ว ไม่ได้อยากเสียใจ แต่กลับเผลอจมอยู่กับมัน จนถอนตัวไม่ขึ้น มันไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ แต่มันเป็นเพราะใจเราเร็วกว่าสติ อารมณ์มาไว แต่สติเรามาช้า นั่นแหละเหตุผลที่เรามักแพ้ในจังหวะแรก แต่ข่าวดีคือ เราฝึกให้ใจช้ากว่าอารมณ์ได้ ไม่ต้องหยุดโลก ไม่ต้องหลบปัญหา แค่รู้ทันตอนที่ใจเริ่มสั่นเท่านั้นเองคำว่าสติในชีวิตจริง มันไม่ใช่การหลับตานั่งนิ่งอยู่บนเขา แต่มันคือการรู้ตัวว่า ตอนนี้เรากำลังจะพูดแรงกำลังจะหลุด หรือกำลังจะทำร้ายใครโดยไม่ตั้งใจ สติไม่ใช่สิ่งที่ต้องหาเพิ่ม แต่มันคือสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว แค่ต้องฝึกให้มันกลับมาเร็วกว่าเดิม ลองนึกภาพกระจกใสๆบานหนึ่ง ที่สะท้อนทุกอย่างตามจริง ไม่วิจารณ์ ไม่ด่วนตัดสิน ไม่บิดเบือน นั่นแหละครับ คือใจที่มีสติ มันไม่ได้ปฏิเสธความโกรธ แต่มันเห็นว่า นี่คือความโกรธ มันไม่ได้หนีความเศร้า แต่มันรู้ว่า ตอนนี้ฉันกำลังเศร้า การรู้ทันแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะทันทีที่เรารู้ตัว เราจะเริ่มเลือกได้ว่า จะอยู่กับอารมณ์นี้อย่างไร จะตามมัน หรือจะวางมัน และตรงนี้แหละ คือจุดเริ่มต้นของการเอาชนะใจตนเอง ไม่ใช่การกดข่มแต่อยู่กับมันอย่างรู้ตัว คนที่มีสติไม่ได้มีเพราะไม่เคยหลุด แต่เพราะเขารู้ตัวเร็วกว่าตอนที่กำลังจะหลุด เทคนิคหนึ่งที่ผมอยากให้ลองคือ หยุดหายใจสามวินาทีก่อนตอบ ง่ายมาก แต่ได้ผลเหลือเชื่อ สามวินาทีนั้นจะเป็นช่องว่างระหว่างอารมณ์กับการกระทำ และในช่องว่างนั้นเองคือพื้นที่ที่สติจะเกิด มันไม่ใช่การห้ามโกรธ แต่เป็นการไม่ปล่อยให้โกรธนำทาง ไม่ใช่การห้ามพูด แต่คือการเลือกคำพูดอย่างรู้ตัว เพราะเราจะไม่รู้เลยว่า อารมณ์เรามีอิทธิพลแค่ไหน จนกว่าเราจะหยุดดูมันสักครู่ และทุกครั้งที่คุณหยุดได้ นั่นแหละ คือการฝึกใจครั้งเล็กๆ ที่มีค่ามหาศาล ใจของเราก็เหมือนกล้ามเนื้อครับ มันอ่อนแรงตอนเริ่มฝึก แต่จะค่อยๆ แข็งแรงขึ้นทุกครั้ง ที่เรากลับมารู้ตัวทัน คุณไม่ต้องทำให้สงบทั้งวัน แค่สงบให้ได้เร็วกว่าครั้งที่แล้วก็ถือว่าชนะแล้ว เหมือนน้ำที่หยดลงบนหินวันละหยด วันแรกไม่เห็นอะไร แต่ผ่านไปหนึ่งเดือน หินก้อนนั้นก็เริ่มเปลี่ยนรูปแล้ว การฝึกใจก็เหมือนกัน มันไม่เคยสูญเปล่าเลย ทุกครั้งที่คุณยับยั้งอารมณ์ไว้ได้ ใจคุณจะจำและจะนิ่งเร็วขึ้นในครั้งต่อไป และนั่นแหละ คือการฝึกใจให้ช้ากว่าอารมณ์อย่างแท้จริง ถ้าคุณอยากรู้ว่า ใจคุณแข็งแรงแค่ไหน อย่าดูตอนที่ทุกอย่างราบรื่น แต่ดูตอนที่มีคนมากดปุ่มอารมณ์คุณ เวลารถติด เวลามีคนพูดไม่เข้าหู เวลางานไม่เป็นอย่างใจ นั่นแหละ คือสนามฝึกจริง ทุกครั้งที่คุณเงียบ ทั้งที่โกรธ ทุกครั้งที่คุณยิ้ม ทั้งที่อยากสวนกลับ ทุกครั้งที่คุณหายใจลึกๆ แล้วเลือกไม่ตอบทันที คุณกำลังฝึกใจอยู่โดยไม่รู้ตัว เพราะสติไม่ได้อยู่ในวัด แต่มันอยู่ในทุกวินาทีที่เรายับยั้งตัวเองได้ทัน และการฝึกแบบนี้ไม่มีใครเห็นผลนอกจากคุณเอง แต่มันจะค่อยๆ เปลี่ยนคุณไป จนวันหนึ่ง คุณจะไม่ต้องพยายามอีกต่อไป สิ่งที่ตามมาคือ ความสงบจากภายใน ไม่ใช่สงบเพราะไม่มีปัญหา แต่สงบเพราะใจไม่หวั่นไหวอีกต่อไป คนอื่นอาจยังเสียงดังเหมือนเดิม แต่คุณจะได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้นกว่าเดิม เสียงที่บอกว่า ช้าไว้ ใจเย็นก่อน เดี๋ยวก็ผ่านไป เสียงแบบนี้จะค่อยๆดังขึ้น ทุกครั้งที่คุณฝึกสติได้เร็วขึ้น และเมื่อถึงจุดหนึ่ง คุณจะรู้ว่า ใจสงบไม่ได้แปลว่าไม่มีคลื่น แต่มันคือทะเลที่รู้ว่า คลื่นมาก็แค่ผ่าน ความโกรธ ความกลัว ความอิจฉายังมีอยู่เหมือนเดิม แต่พลังของมันจะทำอะไรคุณไม่ได้อีกต่อไป อย่ากลัวที่จะเริ่มช้า เพราะการฝึกใจไม่เคยมีทางลัด สิ่งที่สำคัญคือ อย่าหยุด แม้จะพลาดกี่ครั้งก็ตาม เพราะทุกครั้งที่คุณกลับมารู้ตัวหลังจากหลุด คือการชนะเล็กๆ ที่สั่งสมเป็นพลังใหญ่ในใจคุณ ไม่ต้องพยายามจะเป็นคนสงบที่สุดในโลก แค่เป็นคนที่กลับมาสงบได้เร็วขึ้นกว่าครั้งก่อนก็พอแล้ว เพราะชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ไม่ใช่วันที่เราไม่ล้ม แต่คือวันที่เราล้มแล้วลุกด้วยใจที่มั่นคงกว่าเดิม และถ้าคุณทำได้ถึงตรงนี้ คุณไม่ได้แค่เอาชนะใจตนเอง แต่คุณได้รู้จักตัวตนที่แท้จริง ที่สงบ อดทน และมีพลังที่สุดในชีวิตคุณแล้ว
บทสรุปแห่งชัยชนะภายใน สุดท้ายแล้ว คนที่ชนะใจตัวเองได้จะไม่ต้องรีบพิสูจน์อะไรอีก เพราะเขารู้ว่าคุณค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่เสียงปรบมือจากใครเลย เขาอาจยังเจอปัญหาเหมือนเดิม แต่ใจที่สงบจะทำให้ปัญหาเล็กลงทุกครั้งที่มองมันใหม่ เมื่อใจนิ่ง โลกก็เหมือนนิ่งตาม สิ่งที่เคยรบกวนเริ่มเงียบ สิ่งที่เคยกลัวเริ่มจาง สิ่งที่เคยอยากได้แต่ไม่ต้องไขว่คว้า เพราะเมื่อใจสงบ โลกทั้งใบก็อ่อนโยนขึ้นทันที ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะเราเปลี่ยนวิธีมองโลก ความสุขแท้จริงไม่ได้มาจากการหนีปัญหา แต่มาจากการอยู่กับมันได้โดยไม่ทุกข์เหมือนเดิม คุณอาจยังโกรธบ้าง เศร้าบ้าง เสียใจบ้าง แต่มันจะไม่ลากคุณลงไปเหมือนเดิมอีก เพราะตอนนี้คุณรู้แล้วว่า อารมณ์แค่ผ่านมาไม่ได้อยู่ตลอดไป และเมื่อคุณเห็นมันบ่อยพอ ใจคุณจะเรียนรู้เองว่า ไม่ต้องสู้กับทุกอย่างก็ได้ แค่รู้เท่าทัน แล้วปล่อยมันไป นั่นคืออิสรภาพที่แท้จริงครับ อิสรภาพจากความจำเป็นต้องชนะใคร และจากความกลัวว่าจะพ่ายแพ้ต่อใคร เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่เราต้องชนะ ไม่ใช่โลกภายนอก แต่มันคือใจภายในที่พร้อมจะไหวทุกครั้งที่โดนแตะ และเมื่อคุณเข้าใจจุดนี้ ชีวิตจะไม่ต้องเร่งรีบอีก คุณจะไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องเปรียบ ไม่ต้องหนีจากตัวเอง คุณจะใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่ใจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะมันสงบ อดทน และเข้าใจ คุณจะเริ่มมองผู้คนด้วยความเห็นใจ แทนที่จะตัดสิน จะเริ่มมองปัญหาด้วยสติ แทนที่จะตอบโต้ด้วยอารมณ์ และในความนิ่งนั้นเอง คุณจะเจอคำตอบที่ชีวิตทั้งชีวิตตามหา คำตอบที่ไม่ได้อยู่ข้างนอกเลย แต่อยู่ในใจที่สงบของคุณเอง เพราะถึงวันหนึ่ง คุณจะรู้ว่า ไม่มีใครต้องแพ้หรือชนะ ถ้าเราชนะใจตัวเองได้แล้วจริง ๆ และนี่แหละครับ Control Alt Retire ปุ่มเล็ก ๆ ที่จะพาคุณกลับมาคุยกับใจตัวเองอีกครั้ง ให้เรากดพักจากโลกภายนอก เพื่อกลับมาชนะสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดในชีวิต ใจของเราเอง